Q and A ค้างค่างวดรถกี่เดือนถึงจะไม่โดนยึดรถ แนะวิธีผ่อนต่อไม่ไหวทำอย่างไร ไขข้อสงสัยจ่ายค่างวดรถช้าสุดได้นานกี่เดือน กี่งวดถึงจะไม่โดนไฟแนนซ์ยึดรถ และหากผ่อนต่อไม่ไหวต้องทำอย่างไร รวบรวมคำตอบไว้ให้แล้ว ปัญหาเรื่องการค้างชำระงวดรถยนต์ หรือปัญหาไฟแนนซ์ขอยกเลิกสัญญาเป็นอีกเรื่องที่ผู้บริโภคเกิดความสับสนและคำปรึกษาแนะนำเรื่องเข้ามาที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สคบเข้ามาเป็นจำนวนมาก รถยนต์ถือเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่า กว่าจะได้มาครอบครองต้องทำเรื่องกู้ซื้อรถยนต์จนหัวหมุน การจะปล่อยให้รถยนต์ถูกไฟแนนซ์ยึดไปเลยในกรณีที่จ่ายค่างวดรถช้า หรือค้างค่างวดรถไว้ คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ และรถที่ถูกไฟแนนซ์ยึดสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการถูกขายทอดตลาด ซึ่งราคาต่ำมากๆ ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุถูกไฟแนนซ์ยึดรถมาดูกันว่าจะสามารถยืดระยะเวลาการจ่ายค่างวดรถได้กี่เดือน ค้างได้กี่งวดกัน คำถาม ค้างจ่ายค่างวดรถนานสุดได้กี่งวดกี่เดือน ผู้กู้ซื้อรถยนต์ต้องทำการจ่ายค่างวดรถให้ตรงตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ เพื่อรักษาเครดิตการจ่ายหนี้ แต่หากไม่สามารถจ่ายค่างวดรถได้ตรงเวลา จะสามารถจ่ายค่างวดรถช้าสุด เก้าสิบ วัน สาม เดือน หรือสูงสุดได้ สาม งวดนั่นเอง และจะมีการติดตามทวงถามหนี้เพิ่มเติมอีก สามสิบ วัน สรุปง่ายๆ คือจะมีระยะเวลาในการเคลียร์หนี้ทั้งหมด สี่ เดือน อย่างไรก็ดีหากผู้เช่าซื้อรถไม่สามารถชำระค่างวดเช่าซื้อได้เหมือนเดิม เนื่องจากสภาพคล่องการเงินมีปัญหา สิ่งที่ควรทำคือ ไปแจ้งเรื่องกับไฟแนนซ์รถยนต์เพื่อขอประนอมหนี้ในการจ่ายค่างวดรถ เช่น ขอจ่ายค่างวดรถแต่ไม่ใช่จำนวนเต็ม หรือขอเลื่อนหนี้ออกไปก่อน เพื่อรักษาเครดิต และให้ทำในทันที เพราะหากปล่อยเอาไว้เฉยๆ รถก็จะถูกยึดในที่สุด คำถาม ปล่อยให้รถถูกยึดต้องเจออะไรบ้าง การเลือกที่จะไม่ผ่อนต่อ หรือปล่อยให้ไฟแนนซ์ยึดรถไป เป็นเรื่องที่ทำได้ แต่ก็ต้องเจอปัญหาที่ตามมามากมาย เพราะยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆตามหลัง กล่าวคือหลังจากที่จ่ายค่าค้างค่างวดรถมาแล้ว สาม งวด จะโดนติดตามทวงถามหนี้อีก สามสิบ วัน ซึ่งในระหว่างนี้ผู้เช่าซื้อจะถูกทวงถาม ในรูปแบบที่บริษัทสินเชื่อได้วางเงื่อนไขเอาไว้ และแน่นอนว่าแต่ละขั้นตอนมีค่าบริการที่ต้องจ่ายด้วยคือ ติดตามทวงถามหนี้จากบริษัทสินเชื่อ ติดตามทวงถามหนี้จากจดหมายที่ส่งมาที่บ้าน ติดตามทวงถามหนี้จากสำนักงานกฎหมายที่ถูกส่งเรื่องไปแล้ว การฟ้องร้องคดีจนถึงขึ้นลงขึ้นศาล ดังนั้นการจะปล่อยให้ไฟแนนซ์ยึดรถไม่ได้แปลว่าจะสบายตัวจากการจ่ายหนี้แต่อย่างใด เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทวงหนี้เป็นสิ่งที่บริษัทสินเชื่อทำถูกต้องแล้ว โดยทำตามสิทธิลูกหนี้ที่พึงมีแล้ว คือส่งหนังสือเตือนล่วงหน้าติดตามหนี้อย่างเป็นธรรม ไม่ได้ขู่หรือหมิ่นประมาทแต่อย่างใด คำถามไม่จ่ายค่างวดไฟแนนซ์ยึดรถไปขายทอดตลาด ทั้งนี้หลังจากที่ค้างค่างวดรถ เก้าสิบ วัน และไม่จ่ายหนี้ และถูกไฟแนนซ์ติดตามทวงถามหนี้อีก สามสิบ วัน แล้วลำดับต่อไปบริษัทไฟแนนซ์จะเข้ายึดรถทันที เพราะถือว่าเกินกำหนดมาแล้ว แต่ก่อนที่บริษัทสินเชื่อไฟแนนซ์จะยึดรถเพื่อขายทอดตลาดได้นั้น จะต้องแจ้งให้ผู้เช่าซื้อทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน เพื่อให้ผู้เช่าซื้อมีสิทธิ์ได้ไถ่รถคืนก่อน และถ้ามูลค่ารถที่ขายได้นั้น สูงกว่ามูลค่าหนี้รถ ก็ต้องได้รับเงินส่วนต่างก้อนนั้นด้วย สรุป Q and A Finance รถยนต์การที่เราจะผ่อนรถยนต์แล้วถ้าเราผ่อนไม่ไหวนะคะ เราต้องรีบเข้าไปคุยกับสถาบันการเงิน ไฟแนนซ์ ที่เราติดค่างวดรถอยู่นะคะ ถ้าเราจ่ายไม่ไหว เราเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เข้าไปคุยสถาบันการเงินเลยว่าขอชำระแต่ไม่เต็มจำนวนได้ไหม เพื่อที่ทำให้เครดิตของเราไม่เสีย หรือยืดระยะเวลาในการจ่ายออกไปได้ไหม แต่ถ้าเราจ่ายไม่ไหวจริงๆ หรือว่าค้างมาเกิน สาม เดือน สาม งวด และติดตามอีก หนึ่ง เดือนเป็น สี่ เดือนนะคะ แล้วรถต้องโดนยึดจริงๆ ก่อนที่รถจะโดนยึด เขาจะแจ้งเราก่อนนะคะ ถ้ามูลค่าของรถยนต์ที่จะไปขายทอดตลาด การขายทอดตลาด ราคาทอดตลาด ราคาจะถูกกว่าราคาทั่วไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นให้เราดูว่าเราสามารถที่จะซื้อกลับมาคืนได้ไหม หรือเราสามารถที่จะขายก่อนที่รถจะโดนยึดได้ไหม ถ้าเราขายได้และมีส่วนต่าง ทำให้เรามีเงินหมุนเวียนกลับมาใช้ด้วย แต่ถ้าไม่ไหวแล้วจริงๆ รถโดนยึดไปแล้ว เราต้องดูด้วยนะคะว่ามูลค่ารถ ถ้ามูลค่ารถที่ขายทอดตลาดแล้วมากกว่าหนี้ของไฟแนนซ์ เราก็จะได้เงินกลับคืนมาด้วย แต่ถ้ามูลค่าของรถที่ขายทอดตลาด น้อยกว่าค่าหนี้ของไฟแนนซ์ เราอาจจะโดนเรียกเก็บในเรื่องของส่วนต่างของหนี้ที่เหลืออีกนะคะ ซึ่งทำให้เรารถโดนยึดแล้ว เรายังโดนเรื่องของต้องจ่ายหนี้ที่เหลืออีก ดูดีๆนะคะ ดูดีๆก่อนที่เราจะโดนยึดรถ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เป็นหนี้อยู่ มาปลดล็อกชีวิตติดหนี้กันนะคะ สู้ๆไปด้วยกัน ตั้งสติ แล้วค่อยๆคิดมาปลดล็อกชีวิตติดหนี้ค่ะ โค้ช เอ สอนการเงิน โค้ช เอ Easy Money